สวัสดีค่ะน้าน้องลองทำมาอีกแล้วค่ะ วันนี้น้องจะมาชวนทุกคนทำไก่แดดเดียว ซึ่งเป็นเมนูถนอมอาหารง่ายๆ ที่สามารถทำกันเองได้ที่บ้าน จะทำกินก็ได้ จะทำขายก็ดี เราไปดูวิธีทำกันเลยจ้ะ น้าน้องก็เตรียมอกไก่เข้าไว้ ไม่มีหนังนะคะ น้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ100 1 กิโลกับอีก 1 ขีด หรือว่า 1 กิโล 2 ขีดประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะใช้ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ซอสหอยนางรม น้ำมันพืช น้ำตาล พริกไทย ผงกระเทียม สำหรับผงกระเทียมเนี่ย ถ้าใครต้องการทำนะน้องได้ทำคลิปไปแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องจะวางไว้ให้ ใต้คลิปนี้ จะวางไว้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงทุกอย่างวิธีการทำเนี่ย เดี๋ยวน้องจะวางไว้ที่ใต้คลิปเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีเกลือ น้องใช้เกลืออันนี้นะคะ เอาละค่ะ พอเราได้ไก่มาเนี่ยน้องก็จะทำเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ไก่เขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้ล้างเกลือทำความสะอาด สะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ แล่ค่ะ เหมือนเราแบ่งครึ่งเขาอะค่ะ จับเข้ามาแล่แบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ หั่นไปตามยาว นี่ค่ะ ให้กว้างประมาณ 1 เซนนะคะ หลังจากที่เราแล่ไก่เสร็จแล้วนี่นะคะ ทำชิ้นไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย น้องก็จะใส่เกลือไปนะคะ เกือบครึ่งช้อน น้ำตาลค่ะ น้ำตาลใส่ไป1ช้อนนี่นะคะ ซีอิ๊วขาว 1ช้อนค่ะ ซอสฝาเขียว 1ช้อน น้ำปลา 1ช้อน ซอสหอยนางรม หรือน้ำมันหอยนะคะ 1ช้อน 2ช้อนค่ะ ผงนัว แล้วเราก็ละลายทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ หลังจากที่เราละลายเครื่องปรุงดีแล้วเนี่ย เราก็แตะชิมรสชาติดูค่ะ รสชาติเนี่ยนะน้องจะให้เขาเค็มนำหวานตามนะคะ น้ำตาลเนี่ยนะน้องจะใส่1ช้อนพูนๆนี้นะ ถ้าเรารู้สึกว่า มันยังหวานน้อยไปเราสามารถเติมได้เล็กน้อยแต่อย่าเติมเยอะนะคะ ก็คือรสชาติเนี่ยเอาตามชอบอะค่ะ แต่สำหรับสูตรนี้เนี่ยน้องจะให้เค็มนำหวานตาม หลังจากที่ละลายดีแล้วเนี่ย เราก็ใส่ลงไปใน ไก่ของเราเลยค่ะ พอเราใส่เครื่องปรุงลงอ่างแล้วเนี่ย เราก็ใส่กระเทียมเลยค่ะ ผงกระเทียมใส่ไป1ช้อนพูนๆอย่างนี้นะคะ พริกไทยค่ะ ใส่มากหอมมาก สำหรับเครื่องปรุงนะคะ เหลืออยู่กวาดออกให้หมดค่ะ เสียดาย เอาให้หมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็เคล้าทุกอย่างเลยค่ะ ให้เครื่องปรุงเขาซึมซาบเข้าไปในเนื้อไก่เลยนะคะ อัตราส่วนนี้เนี่ย น้องๆก็จะใช้แบบเดียวกับหมูเค็มแดดเดียวหมูแดดเดียวอะค่ะ แต่ทำไมน้องๆใช้อัตราส่วนเท่ากัน แต่ทำไมใช้ไก่มากกว่า เพราะโดยธรรมชาติของไก่เนี่ยเขาจะมีน้ำมากกว่าเนื้อหมูนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีน้ำละลายออกมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เนื้อไก่ที่เพิ่มขึ้น มากกว่าเนื้อหมูนิดนึง ในอัตราส่วนเครื่องปรุงรสที่เท่ากัน หลังจากที่เรานวดทุกอย่าง เข้าไปในเนื้อไก่ดีแล้วเนี่ย ขั้นตอนสุดท้ายให้เราใส่น้ำมันค่ะ ก็ประมาณ 2 ช้อนแกงเราเนี่ยนะคะ ประมาณ 2 ช้อนแกงนี้ เราจะใส่น้ำมันเป็นขั้นตอนสุดท้าย แล้วก็เคล้าให้เข้ากันค่ะ น้ำมันนี่ก็จะเป็นตัวล็อกเครื่องปรุงแล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นนะคะ เราใส่น้ำมันเข้าไปด้วยเนี่ยจะทำให้ของที่เราหมักนุ่มมากขึ้นค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเนี่ย เราก็จะทิ้งเขาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็หาฝามาปิดสักหน่อยนะคะ เพื่อป้องกันแมลงวัน แล้วก็มีอะไรลงไปตอมมาเรียของเราเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะทิ้งไว้แบบนี้จ้ะ ครึ่งชั่วโมง ให้เครื่องปรุงเขาทำงานซึมซาบเข้าไปเนื้อไก่ดีๆ หลังจากนั้นเราก็อาจจะใส่ถุงพลาสติกหรือว่าหา พลาสติกแรปนะคะ เอาไปเข้าตู้เย็นช่องธรรมดา ให้ได้สัก3ชั่วโมงค่ะ ก่อนนำขึ้นตาก หรือถ้าจะให้ดีนะคะ ค้าง1คืนแล้วนำไปตากดีมากเลยค่ะ ตอนนี้น้องๆก็เอาไก่ออกมาจากตู้เย็นแล้วค่ะ น้องๆหมักไว้1คืนเลยนะคะ ก่อนเราจะนำตากนี่เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกสักหน่อย แล้วก็จับเขารีดๆให้เขาตึงๆสักหน่อยนะคะ เวลาเขาแห้งออกมาชิ้นเขาจะได้สวย สำหรับรสชาติเนี่ยก็ไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ปรุงตามที่เราชอบเลย บางคนก็อาจจะชอบเค็มกว่านี้นิดหวานกว่านี้หน่อย หรือว่ารสชาติอ่อนกว่านี้ก็ปรุงตามชอบค่ะ หลังจากที่เรานำขึ้นตะแกรงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็นำมาตากแดดแบบนี้นะคะ หลังจากที่เขาหมาดแบบนี้นะคะ นี่ผิวเขาเริ่มแห้งตึงแบบนี้ เราก็กลับด้านค่ะ ระยะเวลาในการกลับเนี่ยมันก็ไม่แน่นอนนะ มันขึ้นอยู่กับแดดค่ะ แดดของแต่ละวัน ถ้าแดดดีๆเนี่ยแค่ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งเนี่ยเราก็กลับด้านได้ละ พอเรากลับด้านเสร็จครบทุกด้านแล้วเนี่ยนะคะ ทุกชิ้นแล้วเนี่ยเราก็ตากต่อค่ะ แห้งประมาณนี้ก็เก็บได้แล้วค่ะ ผิวตึงทั้งสองด้านแล้วนะคะ ถ้าแห้งกว่านี้เนี่ยเวลาทอดก็จะแข็ง ขนาดนี้ทอดกำลังนุ่มเลยจ้ะ ไก่ประมาณโล1โล2นะคะ ตอนที่น้องทำไก่สด สีสวยเชียวค่ะ หอมหอม ตั้งกระทะให้ร้อนเลย พอกระทะร้อนใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเนี่ย เราก็เอาไก่ใส่ลงไป อันนี้เป็นการทดสอบก่อนนะคะ ว่าเขาร้อนดีหรือยัง อันนี้ยังร้อนไม่ดีนะคะ เราก็ตั้งทิ้งไว้อีกสักหน่อยนึงค่ะ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าน้ำมันเดือดละ ร้อนได้ที่แล้วค่ะ เราก็ใส่ไก่ลงไปเลย ใช้ไฟกลางๆนะคะ การที่เราใช้ไฟกลางทอดเนี่ยจะทำให้ไก่ของเราสุกข้างนอก กรอบข้างนอก แต่ข้างในยังคงนุ่มอยู่นะคะ จะทำให้ไก่ไม่แข็งกระด้าง ถ้าเราใช้ไฟอ่อนเนี่ย เนื้อเขาจะสูญเสียความชุ่มชื้นมาก ไก่ของเราก็จะแข็งค่ะ เอาละค่ะ พอไก่เหลืองประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาขึ้นเลย หรือถ้าใครอยากจะให้เหลืองกว่านี้ก็ได้นะคะ เอาตามความชอบ แต่ถ้าเราทอดขนาดนี้เนี่ย ข้างในยังคงความนุ่มหน่อยๆนะคะ เขาก็จะไม่แข็งกระด้าง พอเราเอาลงเนี่ยก็คนๆเขาด้วยนะคะ เขาจะได้เหลืองเสมอกัน ไก่ที่เราเอาขึ้นแล้วเนี่ย เราก็จะมาสะเด็ดน้ำมันไว้แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราสะเด็ดน้ำมันแล้วเนี่ย เราก็จะมาซับไก่ของเราด้วยกระดาษซับมันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ สีสวยน่าทานเชียวกลิ่นก็หอมหอมค่ะ อย่างไรก็ลองทำทานกันดูนะคะ จะทำกินก็ได้ จะทำขายก็ดี เอาละค่ะ น้องๆก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์อยู่บ้างไม่มากก็น้อย หากใครกำลังมองหาอาชีพก็ลองทำดูนะคะ หากถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยแชร์ ช่วยกดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้น้องๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย